สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายทินทบดิษฐ์นะฮะ เอาครับคลิปนี้ฮะ พาท่านผู้ชมมารับชมถึงพลัง อันแท้จริงของ Volvo EC 210B นะครับ รถขุดสัญชาติสวีเดนฮะ เมื่อก่อนเคยอยู่เป็นเกาหลี แต่ตอนนี้ครับ จมูกโด่งแล้วฮะ ในตาก็เป็นสีฟ้าแล้ว ตาไม่ตีแล้วครับ <laughs> หัวแดงแล้วครับเป็นฝรั่งเต็มตัวฮะบ้านเราก็เรียกว่าฝรั่งอะเนาะ จะมาจากสัญชาติไหนถ้าจมูกโด่งผมแดงเนี่ยเรียกฝรั่งหมดเลย นี่ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยฮะ บริษัทอิตันไทยนะครับ เป็นผู้จัดจำหน่าย เอาครับผู้ชม ฟูโซ่ตัวพี่กับตัวน้องฮะ นี่ประลองกันเลยครับผม พี่ SHOGUN 38นะครับส่วนตัวน้องฮะ ฟูโซ่24โอ้เสียงครับ คันนี้เด็ดฮะเด็ดจริงๆเลย คันนี้แหละครับผมพาท่านผู้ชม ไปเปิดคลิป ไปรู้จักกันกับทางทีมงานนะครับแล้วก็เข้ามาขออนุญาตติดต่อกับทางเสี่ยนะครับ เสี่ยนี่น่ารักมากบอกว่าจัดเลย จัดไม่พอฮะมอบช็อตเด็ดให้กับทางเราอีก <laughs> โอ้บุงกีฮะบุงกีคล้ายโคมัสุครับ ขนาดความจุนะครับเขาบอกว่าที่ 0.9 ลูกบาศก์เมตรนะฮะ รอบวงสวิงนั้นอยู่ที่ 11.3 รอบต่อนาทีครับ ก็ถือว่า เข้าขั้นว่าเร็วฮะ ถ้าทะลุ11ฮะ6สูบเทอร์โบนะครับเครื่องเขา ใช้เป็นเครื่องของ Volvo เองครับ โอ้มืดเลยหน้าจอ เอาครับมาถึงฝั่งนี้ครับผู้ชม ตัวพี่กับตัวน้องครับ24กับ38ห่างกัน140ตัว เอาน้องไปก่อนนะผู้ชม โอ้เสียงไหมเร้าใจเช่นเคยฮะ38ชมนี้ผมว่าสวยเลยนะ เนี่ยครับมารับชมใกล้ๆครับ จะไม่เหมือนกันกับของ โอ้แผงลิ้นแล้วครับ จะไม่เหมือนกันกับโฉมของที่อยู่กับ เสี่ยวิเชียรนะครับ โฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายครับ นี่แหละครับ อ่ะวิ่งเอาทางก่อนฮะ ให้มั่นใจก่อน แหมข้างล่างก็นุ่มๆหน่อยนึงฮะและคนก็แต่งตลอดครับแต่งทาง โอ้เสียงนี่ไพเราะจับใจครับ ถ้าเช็คงี้รู้ครับตรงไหนน่วมตรงไหนไม่น่วมฮะ ท่านโชเฟอร์ก็จะรู้เลยว่าจุดไหนสามารถเข้าได้ออกได้ครับ ย่ำให้แน่นทุกจุดนะฮะ ในเที่ยวต่อไปจะได้สบายกัน นี่คือทริคการทำทริคในการทำงาน โอ้ลองเล่นดินหนืดแล้วผู้ชม ปะ จับตาดูนะครับ1ตักผ่านไปฮะสันนิษฐานว่าใช้ประมาณ10ตักครับ รถบริษัทเองครับผู้ชม กับบุ้งกี 0.9 ฮะอุ้มๆหน่อยก็ประมาณ 1.2 คิว เกินไหมโอ้เกินครับ <laughs> สูสีอยู่ 1.2 1.3 คิวฮะแต่ละตักครับผู้ชม อ่ะ3ตักผ่านไปฮะ ความไวใช้ได้ครับวอลโว่ 11.3 รอบต่อนาทีฮะรอบการสวิง แรงม้าอยู่ที่ 143.5 แรงม้า อาจจะคลาดเคลื่อนหน่อยนึงครับเพราะว่าเขาบอกมาเป็นอยู่ที่กิโลวัตต์นะฮะ เราก็ใช้เป็น 1.33 หรือว่า 1.34 นะฮะในการคูณ แรงม้าไม่เยอะครับแต่ว่าแรงขุดมหาศาล นี่ครับได้ดินผงมาแล้วครับผู้ชมเอาดินแห้งดินผงมาทำทางฮะ เมื่อกี้ทางโชเฟอร์ วอลโว่บอกว่าขอดินผงมาทำทางปูทางสักเที่ยวหน่อยนึง สิ่งที่อยากให้จับตามองก็คือ คันนี้แหละครับ38เราเนี่ยแหละ ท้าทายอยู่ครับยืนอยู่บนดินที่มันเหนืดๆรอบนี้อาจจะได้เห็น เจ้าพญาเสือโคร่งนะฮะ หัวเสือครับ ออกมาไฟกันกับฟูโซ่38อีกครั้งหนึ่ง เอาครับ ได้ที่แล้วครับสัญญาณมาแล้ว มา จับตาดูให้ดีครับผู้ชม โอ้ โอ้ แรงเหลือร้ายครับ ร้ายกาจร้ายกาจ แม่ โหดจริงๆเลย สุดยอดสุดยอด เอา ไต่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ตัวเดินแพ้ดินเหนือท่านผู้ชมต้องใช้มือช่วยนะฮะอย่างนี้ ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามและรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้าครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ